สวัสดีค่ะ มาตามติดข่าวน้องชมพู่กันต่อนะคะ ตาชาญถึงกับจุก หัวอกคนเป็นพ่อ จากกรณีเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2564 ที่ผ่านมา ลุงพลและป้าแตนได้เปิดตัวและบวงสรวง บริษัทมนโอมโฮมทรัพย์จำกัด ด้วยทุนจดทะเบียน 1 ล้านบาท แต่ที่ประชาชนในโลกออนไลน์สังเกต และเป็นประเด็นก็คือ วันจดทะเบียนบริษัท ตรงกับวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเป็นวันหายตัวไปของน้องชมพู่ ทีมข่าวก็ได้มีการสอบถามไปยังลุงพลและป้าแตน โดยให้ข้อมูลว่า วันนี้ตนไม่อยู่บ้าน เนื่องจากนำรถตู้คันใหม่ น้องใบบุญ ไปทำเบาะใหม่ ซึ่งประเด็นที่ประชาชนในโลกออนไลน์จับผิด เรื่องโลโก้บริษัท ตนได้นำพญานาคมาใส่ในโลโก้ ยืนยันว่า ลวดลายเป็นลวดลายใหม่ ไม่ซ้ำกับของใคร จึงเชื่อว่าไม่น่าจะละเมิดลิขสิทธิ์ใครอย่างแน่นอน ส่วนประเด็น วันที่จดทะเบียนบริษัท ตรงกับวันหายตัวไปของน้องชมพู่ พวกตนได้วานให้คนไปจดทะเบียนแทน หลังจากดูฤกษ์ตรงกับแรม 15 ค่ำ เดือน 6 ปีฉลู เป็นวันพระ จึงไม่ได้สังเกตว่าจะไปตรงกับวันหายตัวไปของน้องชมพู่ นอกจากนี้ทางด้านแม่ของน้องชมพู่ได้ออกมาไลฟ์สด ผ่านเฟซบุ๊กของตัวเอง เพื่อแจ้งให้แฟนคลับ FC ได้ทราบว่า ขณะนี้กำลังจะเตรียมข้อมูล ส่งให้ทนายความส่วนตัว เพื่อดำเนินการฟ้องร้องกับคนในครอบครัว หลังจากปรึกษาหารือกันแล้วว่า ผู้ชายที่ใส่เสื้อเหลืองที่ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ช่องหนึ่ง ได้กล่าวหาและพูดพาดพิงทำให้ได้รับความเสียหาย และสังคมเกิดความเข้าใจผิดในตัวแม่น้องชมพู่ โดยแม่น้องชมพู่กล่าวว่า ตนได้ถูกพาดพิงมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งบุคคลดังกล่าวได้ไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube ของตัวเอง จึงได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะ ว่าจะสามารถจัดการอย่างไรได้บ้าง ซึ่งขณะนี้ทีมทนายกำลังรวบรวมหลักฐาน แต่ยังไม่ยืนยันว่าจะฟ้องร้องหรือไม่ เป็นเพียงการเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ก่อน โดยหวังว่าหลังจากนี้จะไม่มีการพาดพิงมาถึงตนอีก ถ้าไม่เช่นนั้นคงจะต้องฟ้องร้องจริงๆ โดยสาเหตุของการปรึกษานายอัจฉริยะ เกิดจากที่ตนรู้สึกทนไม่ไหว ตนตั้งใจทำงานขายผ้า และมุ่งมั่นที่จะดำเนินคดีเกี่ยวกับน้องชมพู่เท่านั้น แต่กลับถูกพาดพิงเรื่องอื่นๆ ไม่หยุดไม่หย่อน ซึ่งตนคิดว่าหากทนต่อไปก็คงจะเจ็บ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นการระเบิดออกมาอาจจะเจ็บครั้งเดียวแล้วจบ ตนจึงอยากรู้ว่าถ้าฟ้องร้องจะเป็นอย่างไรต่อไป ขณะที่ทางด้านน้าต่ายและน้าแต่ก็ได้ออกมาระบายความรู้สึกของตัวเอง ผ่านช่อง YouTube เช่นกัน โดยมีการพูดถึงบุคคลหนึ่งว่า แม่น้องผลไม้ ทำไมจะต้องถอนฟ้องและไม่ดำเนินคดีกับคนบางคน แต่กลับยืนยันจะดำเนินคดีกับคนในครอบครัว และยังพูดว่าจะมอบโลงเย็นให้ หมายถึงขู่ฆ่าหรือไม่ ทั้งนี้หากถูกฟ้องจริง ก็จะฟ้องกลับทันทีเช่นกัน ทางด้านตาชาญ ตาของน้องชมพู่ ก็ได้กล่าวถึงประเด็นนี้ว่า ตนก็ยังไม่ทราบถึงรายละเอียดเรื่องนี้ แต่ตนก็พอจะรู้กระแสข่าวว่า แม่ของน้องชมพู่ เตรียมที่จะฟ้องร้องคนในครอบครัว ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าจะฟ้องร้องจริงๆหรือไม่ ตนจึงยังตอบไม่ได้ เพราะไม่ได้พูดคุยกับทั้งสองฝ่าย หากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นจริงๆ ตนก็คงจะต้องเข้าไปพูดคุยกับทั้งสองฝ่าย เพื่อถามถึงสาเหตุและที่มาที่ไป เพราะเคยห้ามปรามให้ลูกๆ เลิกพูดพาดพิงกันบนโลกออนไลน์ได้แล้ว ก็ไม่ทราบว่ามีจุดประสงค์อะไร หรือเพียงต้องการยอดไลค์และยอดแชร์ สำหรับความรู้สึกของคนเป็นพ่อแม่ มันรู้สึกจุกอก เพราะคดีของน้องชมพู่ยืดเยื้อมานาน และขณะนี้คนในครอบครัวเดียวกันจะมาฟ้องร้องกันอีก ตนจึงรู้สึกเสียใจ และไม่อยากให้เกิดการฟ้องร้องกัน
หากมีอะไรอัปเดตจะมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ